สองคู่พระนางลุงหมีน้ำผึ้งป๊อปฐากูรเคทมาริลิน และลุงหมึกปลาดาวแม็กปวิทติ๊ต๊ะชญานิศมาชวนแฟนละครลุ้นกันต่อกับจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์สุดชุลมุน คู่ป๊อปเคทต้องมาลุ้นกันว่าแผนการที่น้ำผึ้งขอลุงหมีแต่งงานจะเป็นอย่างไร ส่วนแม็กติ๊ต๊ะที่เริ่มต้นก็เป็นคู่กัดคู่แสบกันนั้น สุดท้ายแล้วต้องมาลงเอยเจอหน้ากันทุกวันมันจะอดใจไม่ปะทะกันได้ไหมจับตาดูไปพร้อมๆกันในแผนรักหักคานลุงค่ะ
เรื่องเนี่ยกำลังเข้มข้นสาวๆเขาก็กำลังตามตื้อตามจีบลุงอยู่
มันมีตัวแปรที่เข้ามาทำให้วิธีการจีบลุงเนี่ยมันแบบ เอ๊ะ จะเอายังไงต่อ น้ำผึ้งกับคุณย่าก็มีแผนการเหมือนกัน
แล้วก็วันนี้
แผนการเด็ดด้วย
ก็จะไปสมัครงานที่อิงชน ซึ่งเราไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของค่ะ
เราเองก็ไม่รู้ว่าใครมาสมัครครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าทำงานร่วมกันต้องมาอยู่ร่วมกันเนี่ยสองคนนี้เขาจะแก้เผ็ดกันยังไง
ค่ะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะว่าความสัมพันธ์ของลุงหมีกับน้ำผึ้งเนี่ยจะยังไง ส่วนปลาดาวกับลุงหมึกเนี่ยจะตีกันไปถึงไหนค่ะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะแพ้รักค่ะคันลุงค่ะ